สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงของคนเกิดวันพฤหัสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าดวงชะตานะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงานการเงินสุขภาพความรักนะคะ เราก็จะมาดูกันนะคะ หมอกานต์จะเปิดไพ่สิบใบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ดูนะคะ คนวันพฤหัส สี่เหรียญ เหรียญนะคะ ขึ้นมาเป็น center ถือว่าดีมากนะคะ ในปีนั้นนะคะ นักมีโอกาสก็เรียกว่าหาเงินหาทองได้นะคะ มีโอกาสเก็บมีโอกาสออมนะคะ ใครหลายๆคนนะคะ คิดว่า ปีใหม่นี้นะคะ จะเริ่มเก็บเงินเก็บทองนะคะ เขาเรียกว่ารู้จักคุณค่าของการเงินมากขึ้นนะคะ ทั้ง ทั้งเหยียบทั้งกอดนะคะ ประหยัดมัธยัสถ์นะคะ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ราชินีไม้เท้า การงานนะคะ ขยันนะคะ กระตือรือร้นนะคะ เรียกว่าการงานจะมีความมั่นคงนะคะ ในปี หน้านะคะ ในปี หกสิบแปด นะคะ หรือว่าใครที่รองานอยู่นะคะ ก็จะมีงานนะคะ ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงาน ใครที่คิดอยากจะทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวนะคะ เรียกว่าการงานในปีนั้นนะคะ จะไปได้ยาวนะคะ มีความมั่นคงนะคะ การเงินก็ขึ้นดีนะคะ ราชินีเหรียญสี่เหรียญนะคะนะจะได้รับเขาเรียกว่าการเงินเอาตัวรอดได้อย่างสบายนะคะ หาได้นะคะ ใช้คล่องนะคะ บางคนนะคะจะเกี่ยวข้องกับ อสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะ ซื้อขาย แลกเปลี่ยนพวกนี้นะคะ จะได้ดีประสบผลสำเร็จนะคะ บางคนมีโอกาสได้รับเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะ ตั้งแต่ต้นปีก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะโหยดวงดีมากนะคะ คนวันพฤหัสนะคะ สิบเหรียญนะคะ นะเงินเงินทองทองนะคะ เรียกว่าจะได้ซื้อทรัพย์สินนะคะ บางสิ่งบางอย่างแน่นอนนะคะ ในปี หกสิบแปด นะคะ ห้าดาบนะคะ ห้าดาบก็อาจจะมีบ้างนะคะ เขาเรียกว่าการงานที่มีการมีการแข่งขันนะคะ ค่อนข้างสูง แต่เราก็สู้ได้อยู่แล้วนะคะ สบายนะคะ หกเหรียญนะคะ รายจ่ายก็เยอะเหมือนกันนะคะ มักจะหมดไปกับคนในครอบครัวนะคะ หมดไปกับคนที่เรารักนะคะ หมดไปกับบุตรหลานบริวารนะคะ หมดไปกับคนที่เราเป็นห่วง แต่การเงินดีมากนะคะ เรียกว่าเอาตัวรอดได้อย่างสบายนะคะ ใครที่คิดอยากจะเขาเรียกว่า โอ้โห ดวงดีมาก ขึ้นเหรียญทั้งนั้นเลยนะคะ คนวันพฤหัส หนึ่งเหรียญเรียกว่าคนดวงเฮงนะคะนะมีโอกาสซื้อทองซื้อของมีค่ามาเก็บมากักมาตุน เรียกว่าเก็งกำใหม่นะคะ ใน ในอนาคตนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภด้วยนะคะ จากการเสี่ยงดวงนะคะนะบางคนนะคะ ปีนี้กับเรื่องเรื่องงานนะคะ บางคนปีหน้านะคะ ปีหกสิบแปดมีโอกาสเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ มีโอกาสปรับเปลี่ยนเงินเดือนก็ได้บางคนได้รับเงินโบนัส ได้รับเงินปันผลนะคะนะได้ด้วยเหมือนกันนะคะนับเงินเดือนอัพขึ้นนะคะ เปลี่ยนตำแหน่งนี้ค่อนข้างเด่นด้วยนะคะ ราชินีดาบนะคะ มุ่งมั่นเข้มแข็งอดทนนะคะ แกร่งนะคะ คนคนที่มีความรับผิดชอบในเรื่องของการงานนะคะ คนวันพฤหัสนะคะเขาเรียกว่าทำได้ดีนะคะ The Magician นะคะไพ่ดีมากๆเลยนะคะ คนวันพฤหัสนะคะ The Magician เขาเรียกว่ามีโอกาสทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ บางคนอาจจะมีงานเสริมรับงานจ็อบนอกนะคะ บางคนทำงานควบคู่สองอย่างสามอย่างนะคะ ในเวลาเดียวกันก็ได้ด้วย หรือกำลังคิดนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครบางคนก็เรียกว่ามีงานประจำอยู่แล้วอยากอยากเพิ่มงานใหม่ๆเริ่มงานใหม่ๆนะคะ สติปัญญาไหวพริบดีมาก หรือว่าถ้าเป็นน้องๆหนูๆนะคะ ในเรื่องของการเรียนการศึกษาเขาเรียกว่าเกรดจะดีขึ้นนะคะนะเกรดก็จะอัพขึ้นนะคะ สมองดีนะคะ สติปัญญาดี การสอบการแข่งขันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการงานหรือว่าการเรียนนะคะ ก็จะได้ดีนะคะ ประสบผลสำเร็จนะคะ The Magician เขาเรียกว่าสติปัญญาไหวพริบดี แก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆได้ดี ทำข้อสอบได้ดีนะคะนะถ้าในเรื่องของการงานโดยเฉพาะโลกโซเชียลนะค่อนข้างเด่นด้วยนะคะ เรียกว่าการงานการเงินดีมากนะคะ คนวันพฤหัส The Lover นะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับกินทานอาหาร หาร้านอาหารอร่อยๆนะคะ กินทานอาหารร่วมกันนะคะนะเขาเรียกว่าความสุขนะคะน่าจะทำอะไรใน ปีหกสิบแปดคนวันพฤหัสจะประสบผลสำเร็จนะคะ จะโดดเด่นนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่คบหาดูใจกันอยู่ในตอนนี้นะคะ ปีหน้ามีโอกาสถึงขั้นแต่งงานนะคะ ได้เงินค่าสินสอดนะคะ เขาเรียกว่าเข้าสู่ประตูวิวาห์นะคะ ส่วนใครที่เป็นโสดนะคะ ก็จะ พบคนถูกอกถูกใจนะคะ จะเข้ามาในชีวิตบางคนเจอกันในสายงานก็ได้ด้วยนะคะ นะมองโดยภาพรวมแล้วดีมากนะคะ คนวันพฤหัสนะคะ นะความรักการงานนะคะ สุขภาพก็อาจจะมีบ้างนะคะ ปวดหัวไมเกรนนะคะ กระดูกนะคะ บางคนปวดขานะคะ เกี่ยวข้องกับเกี่ยวข้องกับกระดูกขาข้อเข่านะคะ ต้องดูแลสุขภาพนะคะนะอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรที่เป็นห่วงนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ น่าจะมีโชคมีลาภนะคะ คนวันพฤหัสนะคะ ให้เสี่ยง หมายเลข โทรศัพท์นะคะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ เสี่ยงทิ้งทิ้งไว้นะคะ เราเสี่ยงเลขอะไรก็เสี่ยงไป แต่ก็อย่าทิ้งหมายเลขโทรศัพท์นะคะ จะให้โชค นี่คือดวงชะตาของคนวันพฤหัสนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนายนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ